แทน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  หูอันไหนน่ากินอ่ะ
เออน่ากินมากเลยเนี่ย
เออ
หู สุดยอดมากเลยครับผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับที่ผมจะเจอพวกคุณตัวเป็นๆที่ร้านของผมนะครับ
นี่พี่รู้จักพวกหนูได้วยเหรอคะเนี่ย
เปล่าครับ
อ้าว
เออ คือว่า ผมไม่รู้จักพวกคุณมาก่อนนะครับ ว่าแต่พวกคุณมาจากเพจไหนเหรอครับ
สงสัยพี่เขาคงงานยุ่งเลยแก
เราออกจะดังเนาะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมว่างมากเลยครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะดูทำไมอะครับ
โอเคโอเคพี่งั้นพี่ไปพักผ่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวพวกผมกินกันละ
ได้ครับเชิญทานให้อร่อยนะครับ
กินกินแกเออ น่ากินเนาะ
มาแก
เดี๋ยวฉันตักต้มโคก่อนเลย อ่ะนี่ฉันตักให้แกก่อน
อ๋อขอบใจครับ
ไก่ทอดเอาไหมเอาไหม
อันนั้นอะไรอ่ะยำแซลมอนปะ
ยำแซลมอนเอาไหม
เอา
อ่ะแกตักเลย
ฉ่ำมาก
ลองกินซิแซ่บไหม นี่ไง เฮ้ยฉันว่าเราต้องถ่ายรูปนะ
เอาดิ
เอาไปลง
ถือ
แก
ถือ
งั้นก็ถ่ายฉันนะสองคน
สวย
แซ่บแซ่บ
ใช่ แล้วนี่ยำแซลมอน
เนื้อฉ่ำปะ สงสัยต้องมาบ่อยๆแล้วแหละ
ที่สุดเลย ดูนะ
เลิศเนาะ
ผักสดมากเลยแก
ต้มโค้ง เป็นไง
แซ่บมาก โอ้ จะลองเอาเลย เอาเลยแก เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมาก
น้ำไหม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 
มันแข็ง ไหนอุ้ยสมุนไพรแน่นๆ โอเคว้าว
โอ้
อิ่มอะแก มากเลย ยำแซลมอนเนี่ยอร่อยมากเนื้อแซลมอนเนี่ยก็สดมากไม่คาวเลย
นี่เลย ต้มโคงแซ่บบักคักเลย
โอ้อีลิติ นี่ตัวเอกเนี่ย เมี่ยงบาหลีผักเนี่ยแบบสดสดแล้วก็เนื้อปลาเนี่ยแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอย่างเงี้ยนี่อร่อย
เป็นไงบ้างครับคุณลูกค้าอาหารของเราใช้ได้ไหมครับ
โอ้โห อร่อยอร่อยเนี่ยครับอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้ครับแล้วยังได้พวกเรามารีวิวให้อีกเนี่ย รับรองนะครับพรุ่งนี้เนี่ยโต๊ะนั่งไม่พอ
หู ลูกค้าเยอะ
โต๊ะหาย
แกนี่ก็เล่นอะไรไม่รู้เวลาเลยนะ เออ ถ้าอยากให้พวกเรามารีวิวอีกก็โทรมาได้ตลอดเลยนะคะ
กิ้งกลางกิ้งกลาง
ไปพวกแก
ครับ เดี๋ยว ผมว่าจะเซลฟี่หน่อยครับ
อ๋อ
อ๋อ
มามา
มามามา
ครับ
งั้นปะ
ไปไปไป
เดี๋ยว ค่าอาหารครับ
เอ้าก็พวกเรามารีวิวให้แล้วนี่คะ
ใช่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 
แต่ก็ต้องจ่ายค่าอาหารครับคุณลูกค้า
อ๋อลืมได้ไงเนี่ย แต่ว่ามีส่วนลดใช่ไหมครับ
ส่วนลดใช่ส่วนลดอะไร
โอ๊ย
เป็นไรอะ
ว้าย อาการแบบนี้หรือว่า อาหารเป็นพิษ
อาหารเป็นพิษ นี่คือผู้จัดการ เรื่องนี้คุณต้องรับผิดชอบ
ใช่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 คุณต้องรับผิดชอบที่คุณทำให้เพื่อนของพวกเราเป็นแบบนี้
ทำอาหารยังไงเนี่ยฮะ
ใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมโทรแจ้งตำรวจให้ครับ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวฉันไปห้องน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวสิ เอ้าหนีเอาตัวรอดไปเลย ฮัลโหลค่ะฮัลโหล หาว่าไงนะคะ อะไรนะคะ โอ้ยชีวิตฉันทำไมมันต้องมาเกิดกับฉันด้วยโลกนี้มันไม่ยุติธรรมกับฉันเลยอะแก
เฮ้ยแกเป็นไรอะ
แกนี่ โทรศัพท์เข้าโรงพยาบาลแกโรงพยาบาลโทรมา
ว่า
บอกว่าพ่อฉันกับแม่ฉัน แล้วก็น้าฉันแล้วก็ป้าอีก2 คนแกตอนนี้ไปโรงพยาบาลแก อยู่ในห้อง
ฮะ
ICU ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอะแก
โหเยอะเชียว คณะเขาป่าตกเขาหรือไงวะ
โอ้ใช่แกใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ยังแกยังหักขามีอีกเหรอคะนามสกุลเดียวกันเลยเหรอคะ น้องฉันแกน้องฉันแล้วก็หลานชายฉันอีก ขับมอไซค์ไปด้วยกันแก
อ่ะ
อะไรนะคะไปบวกกับรถ10 ล้อเหรอคะ
โห
แก
ตายโหงละ
สาหัสมากแก
แบบนี้ต้องรีบไปใช่ปะ
ใช่ร่างแหลกละเอียดแล้วแกต้องรีบไปแกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อย
ผู้จัดการครับ เรียกรถให้หน่อยครับ
แกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ
อุ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วต้องวิ่งแล้ว
ต้องวิ่งเหรอ ค่ะกำลังไป
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวงั้นผมเรียกตำรวจให้ครับ ตำรวจ
อ๋อ
จะได้เร็วๆ
ลุง
ค่ะ อะไรนะคะ อ๋อ อ๋อ ไม่รีบแล้วเพราะว่า ตุยหมดแล้วแกไม่ต้องไปละตุยหมดแล้วเหรอคะโอ้โหทั้งโคตรญาติตระกูลโหติกาหมดเลย
อ๋อ อืม
แก ไม่เหลือใครแล้วไม่ต้องรีบละค่ะค่ะค่ะไม่ต้องรีบแล้วค่ะ
ไป
ไม่เหลือใครละ
ครับ ไม่รีบแล้วเนาะ
ไม่รีบแล้วค่ะ
ครับ
อยู่ได้ยาวๆเลย
ได้ได้ครับ
ค่ะ
เออกูผม
มึงลบหลู่กู มึงนั่นแหละ มึงเดือดร้อนแน่
เจ้าปูมาแล้วเหรอคะเนี่ยเจ้าปูมาแล้วผู้จัดการค่ะคุณผู้จัดการก่อนคุณผู้จัดการเปิดร้านเนี่ยคุณผู้จัดการอ่ะไม่ได้ไหว้ท่านก่อนใช่ไหมคะ
เจ้าปู
ไหว้ท่านค่ะไหว้
นี่ไม่ได้ล้อกันเล่นใช่ไหมครับ
ล้อกันเล่นได้ไงคะคุณผู้จัดการฉันไม่อยากเดือดร้อนนะคะ ฉันไม่อยากเดือดร้อนค่ะฉันขอไปก่อน
นั่งก่อนครับนั่งก่อน ถ้าสมมติคุณจะไป คุณช่วยเอาเจ้าผมไปด้วยได้ไหมครับนะผมขอร้องละนะครับผมไหว้นะ เอาเจ้าปูไปด้วย
เอาได้ต้องช่วยมันสักครั้งก็แล้วกันว่าแต่ว่า เราจะรอดไหมวะเนี่ย
ไม่น่ารอดครับคุณลูกค้าเพราะว่าตอนนี้ตำรวจรออยู่หน้าร้านหมดแล้วครับ
ตำรวจ เดี๋ยวนะคะตำรวจมาทำไมเหรอคะ
เนี่ยพวกแก ชัดเลย
ประกาศจับแก๊งมิจฉาชีพกินแล้วไม่จ่าย หน้าพวกเราหมดทุกคนเลย โอ้แต่ว่าเขาใช้รูปสวยอยู่นะแก
หลอกคนเขาไปทั่ว เป็นไงล่ะทีนี้ อันนี้ก็ อาหารเป็นพิษ ยาเสีย
ตุยหมดเลยค่ะ
ผีเข้าด้วย งั้นเชิญพวกคุณไปเล่นต่อที่ห้องตารางได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ โอ้โห เชิญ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 